สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามารีวิว Honda Civic นะคะ เขาเรียกว่ารุ่นตาโตใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะทุกคน มีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ เครื่อง D17 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรถามเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เราได้ใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ และเราได้ใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ เน้นโทรนะคะ ไปถามเจ้าของโดยตรงได้เลย Honda Civic ตาโตคันนี้นะคะ 43,000 บาทค่ะทุกคน สภาพสวยๆนะคะ ถ้าใครสนใจเน้นโทรอย่างเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ